ค่ะ
เชิญ
ขออนุญาตเข้าพบค่ะ ไปลพบุรีไหมคะ
นี่มาเลย
ไปลพบุรีไหมคะครูลพบุรีฝากมาถามครูลพบุรีฝากมาถามว่าไปลพบุรีไหมคะ
ไปไหม
ไปไหม
ไปเลยเนี่ย
ใครไป
มาเจอไปหรือเปล่า
ไปเดี๋ยวนี้เหรอ
ไปไหมเล่า
เขาให้ไปอ่ะ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไป
ไม่ให้ไปอ่ะ
ไปหลอกเล่น
ทำไมไปหรือยัง
ยังค่ะยัง
มาพบครูอยู่ค่ะ
ครูอยู่
มาแม่เดินชมงานอยู่ค่ะ
พบครูอยู่บนเวที
ยังไม่ไปยังอยู่ยังอยู่
เขายังพบครูอยู่บนเวที
ทำไมอ่ะพวกคุยเวทีอ่ะเวทีไหน
ให้พรอยู่
ให้พร
ให้แล้ว
ลิปสติกลิปสติกติด
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ ต้องตรงนี้เหรอคะ
นี่แหละนี่หู
อ่ะ
หูหูปลอมหูมนุษย์
นี่หูจริง
หูหูมนุษย์แต่หูพระเจ้าให้แล้ว
อยู่ตรงไหนไปแล้วโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง เหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยปกติ
เหนื่อยปกติไม่ไม่ใช่มาเหนื่อยปกดาไม่มี
ปากกา
อ่ะเหนื่อยปกติ ไม่เหนื่อยปกดาโอเครู้เรื่อง
ไม่ใช่ว่าจับตรงนี้ได้แล้วว่าไม่ไม่มีเลยนะทุกทีจะใส่นั่นน่ะ
แมส
ช่วยฟังเอาใส่แมส
ใส่แมส
แม่
อะไรไงเหน็บเหน็บอยู่ในอก
นี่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 
กินข้าวถอดออก
นี่
เออนี่
ใช่ไหมใช่ทำไมล่ะ
เขาบอกที่นี่มีโควิดอ่ะ
โอ้ยมานี่
เราทันสมัยแล้วเนี่ย
ตัวดีเลยเนี่ย
อั
อันนี้แหละ
แล้ว ติดไปแล้ว
มาสอนมาเปลี่ยนกันไหม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเนี่ย
ที่ว่าที่นี่มีโควิดอ่ะ
ไม่มีแล้วมันเจอไปหมดแล้ว
ไม่รู้ใครบอก
ไม่ติดหมดแล้วเออรับไปแล้ว
ไอ้ไอ้ที่หนักๆคือนั่งตรงนี้แหละค่ะไอ้ที่หนักๆเนี่ย
วันนี้ไม่มาโควิดมาพรุ่งนี้โควิดมาพรุ่งนี้วันนี้ไม่มา
ไม่ได้ขึ้นรถมาด้วย
นี่
จำจำใครได้มั่งเนี่ยจำได้ไหม
ใคร
จำได้ไหมทุกคนเลย
จำไม่ได้เลย
จำไม่ได้
จำไม่ได้
เป็นก็จำไม่ได้
แล้วจำใครได้คะเนี่ย
ไอ้นี่ก็จำไม่ได้
อ้าว
หมดกัน
จำไม่
อ้าว
หมดกันเลยตายแล้วจำไม่ได้เลยรายงานตัวทีละคนแล้ว
ไอ้นั่นก็จำไม่ได้
อะไรตอนนี้รู้เลย
เอาลูกมาเรียนนะเปล่า
อันไหน
จบ
เรียนจนจบเรียนจบแล้วมาเซอร์
จบแล้วค่ะ
เรียน จบ
ที่อัสสัมลพบุรีแล้ว
ตอนนี้ไปเรียนต่อที่
เทคนิค
ลพบุรี
จบแล้วจบมสามแล้ว
จบมสามแล้ว
ก็ไปไหนอ่ะ
เทคนิค
ไปต่อไปต่อเทคนิค ต่อเทคนิคค่ะ
เทคนิค
ลพบุรีสองคนเลย จำหนูไม่ได้เนาะ
เทคนิคเทคนิคสาวเทคนิคคมยิบตาคม
ช่าง